อือฮึ อือฮึ โอ้ย ฮูลาฮูป วันที่ 5 วันเนี้ย ตูดรีบเปล่าไม่รู้เนี่ย อือฮึ ก็เราก็รักษาสุขภาพไปเนาะเพราะว่า ตอนเนี้ยมีอย่างเดียวดูแลสุขภาพให้แข็งแรงต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพนะ อะไรก็ไม่รอด นะ อือฮึ หนูก็เลย จ้ะโอเคงั้นน่ะนะ จ้ะ บายบาย บายบาย โอ้ย เล่นรู ฮูลาฮูปนะคะวันนี้นะคะ วันที่ 5 นี้ วันครบรอบวันเกิดแอดมินด้วยนะคะ 49 ปี เลยต้องหันมาดูแลสุขภาพหน่อยเดี๋ยว จะแย่ไปกันใหญ่นะคะ 49 ปีแล้วเนาะอะไรดีๆเราก็ทำกัน อาจจะไม่ใช่มือโปรฮูลาฮูปแต่ก็พร้อมที่จะฝึกนะคะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน ตอนนี้แอดมินก็ เล่นไปหลายรอบแล้วนะคะฮูลาฮูป รอบที่ 5 อย่างที่บอก ก็ดูกันว่าจะไปยังไงต่อ นะคะ ก็รู้สึกดีขึ้น 49 ปีกับรอบที่ 5 ของฮูลาฮูปแต่คิดว่าน่าจะไปได้อีกไกล คนรักฮูลาฮูป ขอเชิญนะคะ เข้ามาในชมรมนี้กัน มาเล่นฮูลาฮูปแข่งกัน โอ้ยกินข้าวใหม่ๆก็จุกอยู่นะ ข้างหน้าลมแรง โอ้ย กี่นาทีนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีแบบเป็นทางการนะคะ ก็เจอกันอีกแล้วกับแอดมินนะคะ Sumalee บุญชัย วันนี้ก็มาในชุดสีเขียวนะคะ วันนี้เป็นวันครบรอบ 49 ปีของแอดมินเองนะคะ ก็เลยมากับสีเขียวสุขภาพแข็งแรงนะคะ เข้มข้นทนทาน คือเราก็เหมือนกับว่าจะรณรงค์อายุ 50 49 เพื่อให้ตัวเองรักสุขภาพนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ กินพืชผักผลไม้นะคะ โอ้นี่ไว้แค่นี้ก่อน วันนี้วันเกิด เดี๋ยวจะไปบ้าน กลับบ้านแต่วันนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ ไปปาร์ตี้วันเกิดนะคะ ห้ามพบกันเกิน2ครอบครัวนะคะ แต่ก็ยังไงก็เถอะ วันนี้ก็ไม่เกินค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดี